สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของมือถือ Samsung นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A15 5G นะครับซึ่งก็จะมีราคาสำหรับรุ่น 4G มาอัปเดตให้ได้ดูกันด้วย ใครที่สนใจนะครับอยากจะซื้อมือถือรุ่นใหม่สำหรับ Galaxy A15 5G รุ่นนี้ บอกเลยว่าโปรโมชั่นวันนี้น่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A15 5G รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับจอภาพของเขาเป็นจอแบบ Super AMOLED 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มา 3 ตัวนะครับ ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide 5 ล้านนะครับ เลนส์ macro 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง 13 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Dimensity 6100 Plus Octa Core ความเร็ว 2.2 GHz Android เป็นเวอร์ชัน14 นะครับ ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน6.0 หน่วยความจำนะครับ ให้แรมมา8 GB ROM หรือว่าความจุจะมีทั้งรุ่น 128 แล้วก็ 256 GB นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไฟได้ 25 วัตต์นะครับ รุ่นนี้มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 มกราคมปี 2024 ราคาเปิดตัว 8,999 บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A15 5G รุ่นนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นมือถือรุ่นใหม่ในปี 2024 นะครับ สเปคโดยรวมให้มาค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้อง หรือว่าชิปที่เป็นตัวใหม่นะครับ แบตเตอรี่ก็ให้มาอึดพอสมควร ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของราคากันนะครับว่าซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดจะเลือกเป็นซื้อพร้อมโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรดีนะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A15 5G อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้นะครับ วันที่ 6 เมษายน ปี 2024 มีราคาจากหลายร้านนะครับ มาให้ท่านได้เลือกซื้อกัน เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ชอบร้านไหนค่อยตัดสินใจซื้อ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Samsung Official นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A15 นะครับ แรม 8 ROM 128 GB ซื้อร้านนี้รับฟรีนะครับ เป็น Micro SD card ขนาด 256 GB ก็คือเหมือนเราได้อัปเกรดความจุเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งในเรื่องของราคาก็ขายอยู่ที่ 7,990 บาท มีให้เลือก 2 สีนะครับ เป็นสีฟ้าแล้วก็สีดำ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี วันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับโปร 44 นะครับ ใครที่อยากจะซื้ออะไรก็เข้าไปสั่งซื้อได้รวมถึง Galaxy A15 รุ่นนี้ด้วย ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A15 5G นะครับ เป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB ขนาดหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD Plus ขายในทาง Lazada นะครับ จากราคาปกติ 1,550 บาท ลดราคาเหลือ 8,188 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A15 เป็นรุ่น 4G นะครับ RAM 8 ROM 128 GB แถม SD card ความจุ 256 GB ให้เหมือนกันนะครับ ขายโดยทาง Lazada จากราคาปกติ 6,999 ลดราคาเหลือเพียง 5,598 บาทนะครับ มีให้เลือก 2 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A15 5G จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A15 5G นะครับ มีทั้งรุ่น RAM 8 ROM 128 แล้วก็ RAM 8 ROM 256 GB ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Samsung 1 ปีนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 7,790 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนได้สูงสุด 24 เดือน แล้วก็พิเศษร้านนี้เขาจะมีส่วนลดแจกให้อีก 1,000 นะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วไปทักแชทเพื่อที่จะรับโค้ดส่วนลดได้นะครับ ถ้าใช้โค้ดราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 6,899 บาทเท่านั้น รวมถึงเราสามารถแลกซื้อหัวชาร์จเร็วนะครับ หรือว่าอะแดปเตอร์ Samsung ชาร์จเร็ว 25 วัตต์ ราคา 439 บาท มีให้เลือก 2 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ร้านที่ 2 นะครับ จากทางด้านแอป Shopee เหมือนกัน Samsung Galaxy A15 5G มีทั้งรุ่น RAM 8 ROM 128 แล้วก็ RAM 8 ROM 256 GB นะครับ รุ่นนี้หน้าจอ 6.5 นิ้ว แบต 5,000 ซื้อร้านนี้รับ coin เงินคืน 10%นะครับ สูงสุด 500 coin แล้วก็เก็บโค้ดลดอีก 10%ได้ด้วยนะครับ ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 7,783 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้ ในส่วนของสีมีให้เลือก 2 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A15 5G RAM 8 ROM 256 GB นะครับ ถ้าเป็นรุ่น 4G ก็จะเป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 GB ตัวเครื่องรับประกันศูนย์1ปีนะครับ มีบริการส่งด่วนภายใน 2 ชั่วโมงให้ด้วย ถ้าเราอยู่ในพื้นที่บริการของเขา มีของแถมให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จเร็วนะครับ ฟิล์มกระจกแบบเต็มหน้าจอนะครับ ก็จะมีแถมให้ ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 7,390 บาท แล้วก็มีโค้ดลดราคาอีก 8% ลดเพิ่มให้ด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด 24 เดือนนะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A15 5G จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A15 5G นะครับ มาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy A15 5G มีให้เลือก 2 ความจุนะครับ เริ่มดูกันที่รุ่น RAM 8 ROM 128 GB กันก่อน โปรโมชั่นลดราคาในเดือนเมษายนนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 4,199 อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับ ลดให้อีก 1,500 โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 899 ซื้อได้ที่ราคา 4,199 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 900 โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 5,099 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 700 โปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 5,349 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 500 ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน แล้วก็รุ่นนี้นะครับ เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิล อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นแรม8 ROM 256 GB นะครับ ได้ความจุเพิ่ม โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 5,499 บาทสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับ หรือว่าลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 3 เดือนขึ้นไป มีให้เลือก 3 แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 899 ซื้อได้ที่ราคา 5,499 บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า 900 โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 6,199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 700 โปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 6,899 ค่าเน็ตล่วงหน้า 500 ทั้ง 3 โปร มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน แล้วก็เครื่องจะถูกล็อกนะครับ หากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิล อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายนะครับ ลดให้อีก 1,500 นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A15 5G จากทางด้านค่าย dtac นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 ก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A15 5G นะครับ มี 2 แบบ ซึ่งแบบแรกก็เป็นรุ่น RAM 8 ROM 128 GB นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 3,799 ย้ายค่ายลดอีก 1,000 นะครับ เหลือ 2,799 บาท มีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้า อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นแรม8 ROM 128 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่น 5G นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 4,199 มีให้เลือก 2 ความจุนะครับสำหรับสีมี 2 สี วิธีการสั่งซื้อนะครับ เราสามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ AIS ได้ หรือว่าจะไปสอบถามไปหาซื้อก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A15 5G ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 3,199 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สี ความจุก็มี 2 ความจุนะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบนะครับเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H ซื้อได้ที่ราคา 4,199 นะครับเมื่อท่านเป็นลูกค้าของ True แล้วมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 ถ้าเป็นโปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 5,099 โปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 5,349 บาท ทั้ง 3 โปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็มีสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 4,199 เหมือนกันนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 963 บาท โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 5,099 บาทนะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 749 โปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 5,349 บาท ทุกโปรสัญญา 12 เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 4,199 นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคา 3,199 บาท เมื่อท่านย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 899 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 963 บาท โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 4,099 โปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 4,349 บาท ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับนี่ก็จะเป็นโปรจากทางด้านค่าย True ใครที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A15 5G นะครับเป็นโปรใหม่สำหรับเดือนเมษายนนะครับใครที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถเลือกซื้อได้ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้เลยลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ